สวัสดีค่ะรัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ ปักแรกเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นอย่างไร การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ เรามาเริ่มจากการงานนะคะ เดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ ก็กลับมาสู่การเปิดไพ่รายปักษ์นะคะ เดือนที่แล้วก็ยุ่งเนาะ ก็เลยเปิดทีเดียวทั้งเดือนเลยนะคะ ทีนี้กลับมาแล้วอ่ะ เรามาดูกันนะคะ ปักแรกเดือนพฤศจิกายนวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าจะเป็นอย่างไรนะคะ การงาน โอ้โห การงานนะคะ ได้รับโอกาสที่ดีนะคะ มีเมตตามหานิยมนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะ ได้รับการ ได้รับโอกาสที่ดีที่ผู้ใหญ่จะหยิบยื่นมาให้ ไพ่ใบที่สองก็เมตตามหานิยมนะคะ มีคนรัก มีคนเอ็นดู มีคนสนับสนุนนะคะ แต่ก็อย่าทำตัวเป็นเด็กนะคะ ขยันและอดทน สู้งานเข้าไว้ แล้วจะดี มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ ได้เงินได้ของขวัญ อืม ไพ่ใบที่สามนะคะ ก็ยุ่งสักหน่อยเนาะในช่วงนี้นะคะ คือยุ่งมากอะ่ะ อยากจะมีสักสิบมือ สิบหน้า ยี่สิบมือนะคะ เพราะฉะนั้นก็จัดสรรลำดับความสำคัญนะคะ อย่านัดซ้อน อย่ารับงานซ้อน อันไหนที่มันยากนักหรือเป็นไปไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะคะ ถ้าอันไหนรู้สึกว่าทำแล้วมันคุ้มก็ให้ทำอันนั้นนะคะ เพราะว่าสิ่งบางอย่างมันมันไม่ได้สำเร็จทุกอย่างไปอะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเลือกอันไหนดี อันไหนสำคัญนะคะ แล้วก็จัดสรรเวลาด้วย ระมัดระวังการเจ็บป่วยด้วยนะคะ ทำงานหนักเกินไปมันก็เจ็บป่วยได้ เพราะฉะนั้นก็จัดสรรเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ ใต้สำรับนะคะ เมขลากลามสูรอาจจะมีเรื่องอะไรที่ปวดหัวสักหน่อยจุกจิกว้าวุ่นใจนะคะ มีเรื่องแบบมาวุ่นวายอ่ะ เออ อาจจะเป็นมีปากเสียง มีความไม่เห็นตรงกัน หรือว่าอะไรที่ทำให้คุณว้าวุ่นใจปวดหัวประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกจัดสรรระเบียบชีวิตของคุณให้ดีเพื่อความสำเร็จและราบรื่นนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูการเงินนะคะ แล้วการเงินเป็นอย่างไร การเงินเป็นอย่างไร ขอให้เงินเฮงปังนะคะ การเงินนะ การเงินก็ใจใหญ่เนาะ เออ ช่วงนี้อย่าใจใหญ่จนเกินไปนะคะ เป็นพวกสายเปย์นะ ชาวราศีตุลนะคะ มีอะไรที่เกี่ยวกับรถหรือว่าการเดินทางบ่อยๆที่เสียเงินก็เป็นไปได้ แต่ไพ่ใบนี้เป็นคนขยันและทำงานเก่ง มันก็มาพร้อมเงินเนาะ เออ เพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะ ไพ่ใบที่สอง ความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จครอบครัวอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาก็ได้แต่มันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับช่องทางทางการเงินเป็นได้นะคะ ที่จะมีคนหยิบยื่นการงาน หยิบยื่นโอกาสในการทำเงินมาให้คุณนะคะ แต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเก็บเงินด้วยยิ่งดีนะคะ มีเงินเก็บ มากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะฉะนั้นอย่าใจใหญ่อย่าสายเปย์ในช่วงนี้นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าใจใหญ่เหลือเกิน <laughs> นะคะ เก็บเงินบ้างเนาะเออ อ่ะสามนะคะอู้ข่าวดีนะคะ ข่าวดีการเฉลิมฉลองเรื่องที่น่ายินดีเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เออ ยังไงก็ดีอ่ะ ยิ่งขยันยิ่งรวยอ่ะนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะเสียเงินคือครอบครัวเรื่องรถหรือว่าเรื่องอะไรที่เฉลิมฉลองที่ทำให้เสียเงินก็เป็นไปได้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอีกนั่นแหละนะคะ เงินมาแน่นอนได้รับได้รับการฉลองได้เรื่องที่น่ายินดีมีเงินเข้าแน่นอนนะคะ ใต้สำรับเนี่ยพระเกศมงคลเงินสำเร็จดีมาก มีผู้ใหญ่สนับสนุนมีผู้ใหญ่ ให้การ ช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินนะคะ การต่างประเทศโดดเด่น การเดินทางโดดเด่นด้วยที่จะนำมาซึ่ง connection การได้เงินหรือเสียเงินนะคะอออนไลน์ก็โดดเด่นนะ ถ้าอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ก็ทำเงินให้ได้เลยนะคะ อ่ะสาธุนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรัก ความรักนะคะ ชาวราศีตุลความรักเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกความรักนะคะ อืม ข้อตกลงเนาะ ไม่ว่าคุณอยู่สถานะไหนนะคะ จะอยู่กันด้วยข้อตกลงบางอย่าง ถ้าคุณตกลงกันได้ดีก็อยู่กันได้ด้วยดี ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต่างคนต่างไปเป็นได้เลย เพราะฉะนั้นก็ หาข้อตกลงจุดจบให้ดีนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ ยิ่งอยู่ยิ่งรวย เออ ฐานะยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งดี แต่ก็อย่างที่บอกนะ ข้อตกลงนะคะ อืม หรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆความสัมพันธ์เนี่ย มันต้องใช้เวลานะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดมีเกณฑ์ชาวต่างชาติเข้ามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาในการศึกษา ใช้เวลาในการดูใจ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ โอ้โห เรื่องเงินเด่นมาก <laughs> อาคนโสดคุณอาจจะสนใจเรื่องความสำเร็จเรื่องเงินก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีความรักเข้ามาในช่วงนี้ก็มาแบบข้อตกลงและรวยนะคะ เป็นคนที่มีฐานะเข้ามา เพราะฉะนั้นเปิดใจแล้วก็รับข้อตกลงก็ดีนะ เออ <laughs> หรือคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ยิ่งอยู่ยิ่งรวยอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นก็รับรับไปเถอะข้อตกลงอะไรนะคะ เออ ประมาณนี้เลยอ่ะ ยิ่งอยู่ยิ่งรวย มีเกณฑ์จะซื้อบ้านด้วยกัน มีเกณฑ์จะโยกย้ายด้วยกัน หรือเดินทางด้วยกันก็เป็นไปได้อีกนะคะ ใต้สำรับพระนางสุรสวดี ความสุขความสมหวังนะคะ บางที เอ่อ บางทีข้อตกลงนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเรายอมรับซึ่งกันและกัน ความสุขมันก็จะมาเยือนนะคะ อืม คือมันเป็นไพ่ของข้อตกลงโดยเด่น เดินทางเด่นและเงินทั้งนั้นเลยนะคะ แสดงว่าการมีคู่ของคุณนำมาซึ่งความสำเร็จและมั่นคงและรวยนะคะ ไม่รู้รวยมาจากตรงไหนนะ <laughs> แต่แบบ energy ของความรวยอะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าคบกันอยู่แล้วก็ยิ่งอยู่ยิ่งรวยแล้วกันนะ อ่ะ สาธุนะคะ ก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ